สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำขนมปังเนยกรอบกันค่ะ วิธีการทำนะคะ เราจะใช้ขนมปังอะไรก็ได้ วันนี้เราใช้ขนมปังออร์แกนิกค่ะ ตัดเป็น4นะคะ ใช้เป็นโฮลวีตด้วยค่ะ แล้วก็นำเนยนะคะ อันนี้ใช้เป็นเนยเค็มนะคะ มาทาบริเวณหน้าขนมปังค่ะ และในวันนี้นะคะเราจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะในการทำค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
ให้มันละลายก่อนนะคะ
ส่วนผสมของเราในวันนี้นะคะ มีแค่ขนมปัง แล้วก็เนย แล้วก็หม้อทอดแค่นี้เองค่ะ ตอนนี้เรารอให้เนยละลายก่อนนะคะ
เดี๋ยว
จะได้ทาบนขนมปังได้ง่ายๆค่ะ ตอนนี้เนยละลายแล้วนะคะ เรานำเนยมาทาบนขนมปังทั้งหมดเลยค่ะเราจะเติมน้ำตาลลงไปด้วยนะคะ หรือถ้าใครไม่ชอบทานหวานมากก็ใส่แค่เนยอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเอากระดาษนะคะใส่ลงไป
กระดาษไขค่ะ
กระดาษไขนะคะใส่ลงไปด้านล่างค่ะ แล้วก็นำขนมปังที่เราทาเนยและน้ำตาลไว้แล้วนะคะ มาเรียงใส่เลยค่ะนำขนมปังนะคะใส่ลงไปในหม้อทอดนะคะ
ไฟ180ค่ะ
เราใช้ไฟนะคะ 160 องศานะคะ เป็นเวลา 10 นาทีค่ะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ สีเหมือนไหม้ไหมคะ <laughs> กรอบจริงค่ะ